นี่จะเป็นถุงมือรุ่นสามแปดศูนย์นะครับ ดูความปราณีตของเนื้องานนะฮะ ที่สำคัญเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นพิเศษนะครับใส่ได้ ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำไร่อ้อยไร่มันงานก่อสร้างนะครับหรือ งานแคคตัสจับหนามกระบองเพชรเด็ดชะอมเด็ดใบมะกรูด นะครับทำประมง ใส่เจาะขุดดินอะไรนี่ฮะทำได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ ยางในโตยางในไตนะครับหุ้มหนาพิเศษ ลองไปใช้ดูครับแล้วจะติดใจนะฮะโอเคนะฮะ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับขออนุญาตจัดส่งถุงมือรุ่นสามแปดศูนย์นะครับ ถุงมือรุ่นสามแปดศูนย์นะครับเป็นถุงมือหุ้มยางที่ ดีที่สุดในขณะนี้นะครับเพราะว่าเป็นยางหนาพิเศษ งานประณีตนะครับ แล้วก็ นะครับข้อเนี่ยขึ้นมาสูงมากนะครับ ป้องกัน การบาดได้ป้องกันหนามได้นะครับท่านใดที่ ทำไร่อ้อยไร่มัน ทำงานก่อสร้างนะครับ เก็บชะอมนะฮะปลูกแคคตัสปลูกกระบองเพชรเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่า อันนี้ความยืดหยุ่นสูงเป็น free size นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับโอเคนะฮะ